เทส เชิญหมายเลข CHK 100 ที่ช่อง W18 ครับ สวัสดีครับ
กดท้ายไมค์ค่ะ กดแค่สีเขียว กดให้ไฟสีเขียว
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีหยังหื้อบริการ รับบริการ
ครับ มาตรวจเช็คสิทธิ์บัตรทองเจ้า
ปกติใช้สิทธิ์อยู่ตี้ไหนเจ้า
อยู่ลำปูนค่ะ
ลำปูนกา วันนี้หมอนัดก่อเจ้า
บ่ได้นัดค่ะ
บ่ได้นัดเนาะ เดี๋ยวขอเช็คสิทธิ์แป๊บนึงนะเจ้า
เจ้า
โอ้ สิทธิ์อยู่บ้านโฮ่งนะเจ้า วันนี้ถ้ามาระบบนี้นะครับ เพราะมันมี เปิ้นฮ้องว่าระบบตรวจสอบสิทธิ์ใหม่นะครับ ช่วงนี้ทางโรงพยาบาลของเฮาหรือกระทรวงนะครับ เปิ้นหื้อใจ๊สิทธิ์ฉุกเฉินข้ามจังหวัด สามารถสแกน QR code นะครับ อย่างใดรบกวนมีโทรศัพท์ก่อเจ้า
เจ้า มีอยู่ค่ะ
พี่น้องรบกวนสแกนนะครับ อันนี้แอดเป็นเพื่อนก่อนนะเจ้า แอดเพื่อนเข้าไปแล้วมันจะมีระบบขั้นตอนนะครับ บอกว่าขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 แล้วเดี๋ยวน้องก็ใส่เลข 13 หลักนะเจ้า
ถ้าสมมุติว่าบ่มีโทรศัพท์มาแล้วค่ะ
บ่มีโทรศัพท์ก็เป๋นหยัง ก็เดี๋ยวอ้ายจะเข้าในเครื่องคอมพิวเตอร์ตี้โรงพยาบาลนี่นะครับ แต่วันนี้รบกวนเพราะว่าบางครั้งเฮาบ่หื้อสัมผัสโทรศัพท์นะครับ ช่วงนี้มันโควิดนะครับ รบกวนน้องขอรหัสต๋ามตี้ระบบนี้เลยกั๋นนะเจ้า อ๋อ นี่รหัสมันขึ้นมาเสร็จ มันจะเป๋นรหัสตี้ขอเคลมโค้ดจากกระทรวงไอทีของ สปสช. นะครับ มันจะขึ้นว่า PP103 แล้วมีรหัสต่อตางก้นนั่นนะครับ อันนี้รบกวนว่าครั้งหน้านะครับ เวลามันมีหนังสือส่งตั๋วนะครับ จากละปูน น้องอะสแกนอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ เพื่อจะสิทธิ์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ แต่ว่าถ้าน้อง ตึงวันนี้อยู่ตี้ไหนเจ้า
อยู่เจียงใหม่เนี่ยค่ะ
แถวไหนเจ้า
มาทำงานอยู่แม่ริมเนี่ยค่ะ
อ๋อ แม่ริม มีบ้านเลขตี้ก่อ หรือว่าอยู่หอพัก
อยู่หอพักค่ะ
อย่างอั้นเดี๋ยวรบกวนถ้าขยายสิทธิ์ เอาบัตรประชาชนน้องนะ แล้วก็เปิ้นฮ้องว่าสำเนาทะเบียนบ้าน ถ่ายเอกสาร แล้วก็พร้อมกับขอเอกสารเจ้าของหอ คือเปิ้นรับรองสิทธิ์นะครับ มาย้ายตี้โรงพยาบาลนครพิงค์ แต่งานประกันของเฮาอะ จะอยู่ตึกตังลุ่มนะเจ้า อาคาร 2 ตึกเก่า ห้องเบอร์ 1 นะครับ อันนี้รบกวนหื้อมาย้ายสิทธิ์ในเวลาทำก๋านจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8 โมงถึง 4 โมง แต่โรงพยาบาลของเฮาเนี่ยเปิ้นเพิ่มเวลาหื้อนอกเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ ถึง 5 โมงแลงนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยสิทธิ์น้องจะได้เป๋นฉุกเฉินนะครับ วันนี้ลองมาตรวจหูคอจมูกนะครับ หูคอจมูกจะอยู่ชั้น 4 นะครับ ชั้น 4 นี่ก็เดี๋ยวน้องขึ้นบันไดเลื่อนตังหน้าเนอะ ตังหน้าจะมีบันไดเลื่อน ค่อยๆ ขึ้นนะครับ หรือว่าจะขึ้นลิฟต์ ลิฟต์อยู่ตังหลังห้องบัตรนี่นะครับ จะมีลิฟต์อยู่สองตัว น้องกดเลข 4 นะครับ แล้วก็ขึ้นไปชั้น 4 ได้เลยนะครับ สำหรับวันหน้าถ้ามีนัดจะใดนะครับ รบกวนถ้าบ่มีหนังสือส่งตั๋ว เอาใบนัดไปที่โรงพยาบาลต้นสังกัดก่อนก็ได้ ถ้าเปิ้นบอกว่า บ่าเดี่ยวเปิ้นบ่ออกหื้อละหนังสือส่งตั๋ว ก็บ่เป๋นหยัง รบกวนมาแล้วก็ใช้ในระบบเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขึ้นไปตรวจได้เลยก็แล้วกันนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ